สวัสดีครับ Gun Grand Family ครับ วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวที่ชัยภูมิกันครับ
ไปดูทุ่งดอกกระเจียวกันค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย ถึงแล้วครับทุกคน
อ่าถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ผู้ใหญ่ สี่สิบ เด็ก ยี่สิบ บาทค่ะ ผู้สูงอายุ หกสิบ บาทขึ้นไปไม่เสียค่าบริการนะคะ
หาที่จอดรถก่อนครับ
ต่อไปก็หาที่จอดรถนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ไป
ขึ้นรถราง
ขึ้นรถรางก็จะมีค่าบริการอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ไปกัน
ตอนนี้ขึ้นรถรางแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นรถแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม หนึ่งในดินแดนแห่งจุฬาสวยรวยป่าใหญ่มีช้างหลายดอกไม้งาม มีแนววีร ค่ะทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นลานหินหล่อค่ะ
จุดที่ทุกคนเห็นคือลานหินงามนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ลงนะคะ
ที่ฝั่งนี้ก็จะมีสองประเภทด้วยกันนะคะได้แก่ผาภูพานผาเท่าผาภูกระดึง
เพราะว่าน้องแฝดเมารถรางค่ะ
มีอายุหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองสองพันปีอยู่ในยุคจูราสสิกไทรแอสซิกและไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ
มานั่งรถรางนะคะก็จะมีน้องมัคคุเทศก์ประจำรถนะคะก็จะให้ความรู้ ทุกจุดเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็อากาศดีมากค่ะทุกคนหมอกลงหนักมากเลยค่ะ
ส่วนทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะก็จะเป็นดอกกระเจียวที่สวยนะคะ
แล้วก็ไม่มีแสงแดดด้วยนะคะ ไม่ร้อนด้วยค่ะเย็นสบายเลยค่ะทุกคน
ดอกกระเจียวนะคะจะมีลูก สิบห้าสายพันธุ์พบในอุทยานแห่งชาติสามสิบสายพันธุ์และพบในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามทั้งหมดสายพันธุ์ด้วยกันค่ะ
โชคดีมากเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าจะเปิดให้เข้าชมถึงวันที่
ได้แก่ดอกกระเจียวดินดอกกระเจียวแดงดอกกระเจียวขาว
สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะคะทุกคน
และดอกกระเจียวบัวสวนพันธุ์พื้นเมืองค่ะ ดอกกระเจียวที่สามารถรับประทานได้นะคะ ก็จะเป็นดอกกระเจียวดินและดอกกระเจียวแดงค่ะ ส่วนดอกกระเจียวขาวและดอกกระเจียวบัวสวนพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ไม่นิยมนำมารับประทานเนื่องจากมีรสชาติที่ฝาดและขมมากๆค่ะ
ตอนนี้ลูกก็ให้เงินมัคคุเทศก์นะคะ เป็นทิปนะคะ แล้วเราก็จะไป จุดแรกกันค่ะทุกคน
นะไปไหนครับเนี่ยตอนนี้
จุดชมวิวผาสุดแผ่นดินค่ะ
เออ
นี่ไงนี่ไง <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ผาสุดแผ่นดินนะคะ
วันนี้มีหมอกด้วย
มีหมอกด้วยนะคะ วันนี้คนก็ เยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุด สามวันติดนะคะ หมอกเยอะมากค่ะทุกคน <laughs> มีการกระโดดค่ะ โอ้โห คนเยอะ พอมองลงข้างล่างนะคะ หวาดเสียวมากเลยค่ะ แต่บางคนก็อยากได้ภาพนะคะ แต่คุณแม่ไม่ถ่ายนะคะ เราได้ภาพหนึ่งภาพนะคะ เป็นที่ระลึกค่ะ
โอเค
หนึ่งร้อย บาทค่ะทุกคน
เจอคนละที่ตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายภาพนะคะ ภาพละร้อยค่ะทุกคน มาอุดหนุนได้นะคะ สวยสวยมากเลยค่ะ
นะ
อ๋อรูป
อืมครับนะ
ภาพสวยมากเลยค่ะ
นะอือนี่รูปคนหล่อเลย
สวยสวยค่ะ จุดนี้ก็เป็นจุดชมทุ่งดอกกระเจียวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปดูดอกกระเจียวกันนะคะ ตรงนี้ทุกคนสวยมากเลยค่ะ เยอะมากตรงนี้ สุดลูกหูลูกตาเลย นี่
เขาห้ามลงนะคะ ถ้าเกิดว่าลงก็คือปรับ ห้าร้อย บาทค่ะ ต้องอยู่ที่ทางเดินนะคะทุกคน
หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหา หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหานะคะ โอ้สวยงามมากเลย ตรงนี้น่าถ่ายสวย สวยจังเลย
คนมาเที่ยวเยอะมากค่ะทุกคน เสียงก็จะดังนิดหนึ่งนะคะ
จริงเยอะมากเลยนะทุกคน
ขอบคุณที่สละเวลาชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ